ดอยกอดรักเดอะซีรีส์ภูมิใจเสนอซากุระบาน
ค่ะทุกคนตอนนี้ที่ปังของดอกซากุระบานแล้วนะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวดูค่ะว่าอากาศมาเป็นยังไงตอนนี้หนาวค่ะ แล้วเราก็จะมีดอกซากุระทำอย่างนี้ไว้ให้เอากลับไปบ้านค่ะ
ทำไรนี่
ไปเก็บดอกซากุระมาใส่ใจกัน
เออ ไปโกหกเขาหรือเปล่าเนี่ย ดอกไอ้ซากุระจะบานเนี่ย
ลาวนี่ออกไม่ออกไม่รู้นะคะ แต่ว่าตอนนี้คือดอกซากุระบานแล้วค่ะ
เออ ดอกมันสวยดีนะ
ค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่ดอยปางขอนดูนะคะ
ไม่ว่าจะมาเอาดอกไม้มาให้
<laughs> อ้าว
เออสวยดี เออ สวยสวยเอาเก็บ
ดอกซากุระทำไว้แบบนี้นะคะ ให้เอากลับไปฝากเพื่อนเลยค่ะ อย่างนี้ค่ะ